สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องกอละกันแฟนเพจสาวลาว ก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกๆคนสบายดี เอฟ ซี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยหรือสิเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ทางต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อ มื้อนี้สาวกอสิมาเปิดคลิปโทรหาน้องออยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่า สิรับหรือบ่สิลองโทรเบิ่งเนาะ แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้ดอกว่า สาวกอสิโทรหาเพิ่น เปิดออนจักบ่ ใส่ละ กำลังเห็นพี่น้อง สาวกอกำลังโทรหาน้องออย ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ็ดหยัง
นอน
สบายแท้ แล้วแล้วบ่เก็บกาแฟ
ยังเขาบ่ให้เก็บซ้ำ
เอ้าคือว่าบ่ให้เก็บ เป็นหยัง
โอ้บ่ซื้อแล้ว
อะดีฮะ
เออ
โหนตัวบ่จัก
เอาเว้าแท้เขาบ่ซื้อเขาบ่ซื้อสองสามมื้อ
เขาซื้อสามพัน สามพันปลายบ่
เขาบ่ เขาบ่ซื้อสองสามมื้อแล้ว
โอ้ สั่งว่า เพิ่นบ่ทันได้รู้พี่น้อง
จัก มาแซงนี่แหละ
เออมามาสีดำแหละนี่ เพิ่นบ่รู้ซ้ำ เนาะพี่น้อง โทรหาน้องออย
สบายดี
อยู่กับไผ
อยู่กับเอื้อยสองคน
อยู่กับเอื้อย
เอาเอ็ดเราเป็นยินแอบแอบเล็กหน่อยขี่รถถีบยังบ่ท้อนะ
น้องออยกำลังแอบขี่รถพี่น้องเบิ่งแหน่
อยากขับรถเอ็มสแปด
เพิ่นบ่รู้โตซ้ำว่า เพิ่นบ่รู้โตซ้ำว่าสาวกอกำลังถ่ายเอาเพิ่นเนาะ
บ่ว่า เฮ็ด ขีบไล่แต่ขึ้นกี่ สวยดีอันนี้ถ่ายเด้อเด้
พอลงมาติ
ถ่ายเด้อ สตาร์ทบ่ต้องหยุดเอาได้โลด
ให้มันเป็น
บ่ผ่านเลยนะ ต่อให้ก็ยังบ่ได้อีกเอ้า เลย จังว่านี้ ไอ้เก็บเอออันนี้หันนะวะ นั่งจมนอนจมมาเลย
กินหยังน่ะ
เอ้าโอ้ยเห็นจะเวิดแหละ
กินไข่กับกะปิ
ตัวช่วงนี่เหรอ เอฟ ซี เขาเบิ่ง
เป็นตาเป็นอยู่บ่
เป็นตาเป็นอยู่บ่เนาะ
เป็นตาเป็นอยู่บ่
ว่าแต่ว่าเด็กบ้าน
น้องออยแอบขี่รถพี่น้องเบิ่งไหม บ่เป็น
เอาเอาขาคำ บุดเตะกันก่อน เดะ บุดเตะ
หนาวบ่ทางนั้น
สู้เขาสู้เขาสู้เขา บ่ฮอด
ฮ้อน ไปอันนั้นรีวิวสวนกาแฟให้เบิ่งแหน่
ส่วนนี้ก็พาแอบพากันแอบขับรถ
เป็นอยู่บ่
เป็นอยู่เดี๋ยวสิขี่ให้เบิ่งบัดจักหน่อย
น้องออยเพิ่นกำลังสิแอบขับรถเนาะท่านผู้ชมก็ท่าเบิ่งเบิ่งแหน่เออสวนกาแฟเก็บแล้วเหรอบ่น่ะ
ยังยังทันได้เก็บแล้วว่าสิเก็บอันนั้นก็บ่ได้เก็บซ้ำเขาจะว่าหยุดซื้อแล้วนี่เด้
เออหลายอยู่เนาะ ท่านผู้ชมกาแฟอยู่ สวนบ้านอิหยังเกาะ
บ้านโนนสูง
บ้านโนนสูง
แม่น
บ้านโนนสูง ปากซ่องแถวปากซ่องพุ่นแต่ว่าฮอดแล้วบ่
ยัง เออ บ่ปากปากซองกับโนนสูงกะ
ใกล้กันบ่
กะ กะใกล้กันเติบแต่ขี่รถออกไปกะบ่บ่ถึงบ่ถึงชั่วโมงก็ฮอดหั้นนะ
โอ้ มื้อนี้สาวก็มีคลิปน้องออยมาฝากเด้อทุกคนโดยเฉพาะกับ เอฟ ซี เพิ่นที่คิดฮอดน้องออยเนาะ มื้อนี้มีคลิปมาฝาก ตัวนี้ตัวนี้เก็บแล้วเบิดแล้วบ่ตัวนี้
ยังมันแต่ว่ามันสุกบ่ทันหลายหั้นเด้เห็นบ่
โอ้บ่ทันหูดบ่
ยัง ว่าสิรูดมื้อนี้แต่ว่าเขาอันนั้นเขาเจ้าว่าบ่ให้เก็บอันนี้คือต้นกาแฟกลาง
โอ้ กาแฟโลเท่าไหร่
โลหนึ่งสามพันปลาย
โอ้แพงกว่าข้าวอีกละฮะ
เขาเฮาโลเท่าใดอยู่บ้านเรา
สองพัน สองพันแปดหรือสองสองพันเจ็ดสองพันแปดนี่แหละ
นี่นี่ก็กาแฟอันนี้นี่นี่
กาแฟ
ถ้าถ้าว่าเก็บแล้วตากแดด
กาแฟกลางบ่ตัวนี้
ถ้าว่าเก็บแล้วตากแดดสิแล้ว แม่นถ้าเก็บแล้วนี่ตากแดดขายนี่โลหนึ่งสิบห้าพัน
โอ้ตัวนี้แฮงแพงแต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องได้ตากก่อนแน่เนาะตัวนี้มันก็ใช้เวลาเฮิงกว่ากาแฟซันติมอร์เนาะ
แม่นนี่ต้องตากให้มันแห้งแบบนี้
อืม
นี่เนาะอันนี้ก็เป็นทีมงานแอบโดด
แอบเป็นแล้วบ่
ได้บ่สุกมาสุกมาเบิ่งได้ได้ได้นะเบิ่งแอบโดดได้แล้วนะเธอขอปลดเมื่อกี้นะโอ้ยได้บางอย่างนี่ขอปลดได้แล้วเอาเหยียบไปนาค่ะบัดหนึ่งค่ะ
เอาไว้เอา
มันได้เดี๋ยวบางอย่างมันได้อีเนาะมัน
หืมมันสิถือขี้ดินหมอนี่ทงขากมันเปียก
ตึกตึกตึก
ขึ้นนะมันได้เป็นหยังเฮ้ยทั้งเทิง
กลับไปบ้าง
ตาเป็นแท้น้อ
จะพูดขึ้นได้เชื่อกินสูงก็ไม่โทษ
อีกพวกคุณแม่เบิ้งเอาเบิ้งมาอีกเบิ้ง
กำลังเบิ่ง
สุกไปอีกเบิ้งมาหนึ่งนะ
พวกเพิ่นอันแอบรถเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ
แอบเลือดแก แอบรถแกบ่เป็นครับบ่บ่เป็นได้มาแอบโดดมาถ่ายไม่ออย
<laughs> ถ้า
จูงเอาเมื่อเทียงสะคอยว่า
ถ่ายรอบๆแถวสวนเบิ่งหาผู้ใดอุ้มดู
โอ้
โอ้ทันทีมีลูกแล้วนะ <laughs> ตาหน่าย
นี่เนาะได้ครับดี
นี่ทุกคนน้องออยเพิ่นรีวิวสวนกาแฟให้เบิ่งเป็นสวนของเพิ่นเองแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ลงเก็บบ่น้องออย
แม่นวันนี้เขาบ่ให้เก็บแล้ว
แต่ว่าภาพมันบ่อยากชัดปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำอันนั้นท่านผู้ชมหลายๆเด้อมันแบบมันมัวเนาะเพราะว่าเฮาอันนั้นวิดีโอคอลหากันหั้นนะพี่น้องมันก็เลยบ่แจ้งปานใดกาแฟตัวนี้ก็
แม่นต้องขอโทษขอ
ตัวนี้กาแฟซันติมอร์ตะวะแม่นบ่
แม่น
ตัวนี้เก็บแล้วแล้วบ่ตัวนี้
ยังก็หูดเมื่อวันนั่นมันเป็นมาลายมันสุกหลายก็ได้หูดเท่านั้นนี่อันนี้ก็
ตัวนี้เถียงเจ้าบ่หรือเถียงไผเรือนไผ
เที่ยงเอื้อย
โอ้เป็นตาม่วนเนาะ
แม่นม่วนม่วนอยู่
มี มีไฟฟ้าบ่
มี
เออก็สะดวกไปอย่างหนึ่งเออเป็นตาม่วนเนาะเถียงเรือนเขาเจ้าทางนะ
แม่นฝนก็หยิบๆอยู่ได้อยู่ทางบ้านเราตกอยู่บ่
บ่บ่ตกบ่ได้ตก
อีเด้ไฟฟ้าไฟฟ้าก็ไต่อยู่นี่
ไต่เอาไต่แบบนั้นตลอดเลยบ่
แม่ว่า
นี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ อยู่บ้านโคตรเนาะ
ไปนะ ไปน้อย ไปน้อย มินนี่โทรมาวันนี้
สิลงไปดุม
แม่น
ข้อยอยากให้เราขึ้น
กุญแจรถอยู่ไส จะอยู่กับไผน่ะ
อยู่กับน้องรถ
โอ้
ไปเบิ่งแถว
ลุงไปไส
ไปเบิ่งแถวสวนทางหลังเบิ่งน่ะ
แป๊บหนึง
จะสิขึ้นไปไสขึ้นไปเถียง
แม่น
เดี๋ยวสิตกเขื่อน
ก็บรรยากาศ อยู่ทางอันบ้านโคตรเนาะพี่น้องก็เพิ่นบอกว่าฝนมันก็ยิบๆเนาะแต่ว่าทางบ้านนาขามนี่บ่ยิบๆเลยแหลตลอดเนาะ
อยู่ไสวะ นี่ก็คือส่วนกับ น้องออยเนาะ เอื้อยเอื้อยโทรมาหามื้อนี้ ก็เลยพาเอื้อยมาเบิ่งสวนกาแฟ
หากแต่ว่า
นี่เด้กาแฟ
อู้กะเพหลายอะดิ
แม่น
สุกหลายอะดิเนาะ
แม่นนี่
ซีมเบิ่งหากินให้เบิ่งเบิ่ง ซีม กิน หวานบ่หมากสุกมันหวานแน่เนาะข้อยเคยซีมอยู่ไดมันหวานเดะ ขมบ่
หวาน
<laughs>
บานบานแต่ว่ามันมันบานเกินนะมันบาน
มันหวานอีเดียว
แม่น ไปปุ่นนะเด้อฮะโอ้ลงดุมแบบ
ก็ต้อง
นี
กินกับ่โอนะปุ้งนา
โอ้ตัวนี้กกโอ้หลายอะดีแต่อยากได้แบบนี้เบิดพี่น้องหลายอันนี้ มื้อนี้มื้อนี้สาวกอพามารีวิวสวนกาแฟทางซ้ายน้ำหนองออยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เอฟ ซี คนได้ใจดีหูจัก บ้านบ้านบ้านนุ่นสูง
เอาบ้านโนนสูง
เมืองปากซองเขา
บ้าน
สวย
ข่อยว่าบ้านโคตรบางอย่างบ่แม่นบ่
บ้านบ้านโคตรก็แม่นโนนสูงก็แม่น
<laughs> มันมีสองบ้านบ่
แม่น
โอ้ย
ข้อยมีของขวัญสิเซอร์ไพรส์เจ้าว่าเจ้าสิขึ้นมาดง
อิหยังล่ะ
เจ้าสัญญากับข้อยก่อนติว่าเจ้าสิขึ้นมาหาข้อย
ขึ้นจั่งใดสิดำนาเด้เนาะ
บ่แบบยามใดก็ตามหาสัญญากับข้อยแม่ว่าเจ้าสิขึ้นมา
เออเจ้าสิให้หยังข้อยแล้วลำนาพู้นแหล้วจั่งสิไป
แบบคือว่าข้อยสร้าง แน่
คุณน่ะ
แบบโอ้ยมีแบบประตูอีกแล้วโอ้ใครแบบประตูนี้ใครนี่ประตูตัวนี้อาร์ตนี่
มาสร้างว่า
รวมแล้วบัดสามบาทพุ่นเด้ ถือไหมนี่
นี่นี่นะเหือน
เรือนนั่ง แม่น
ป้า
สามแสนบาทพุ่นเด้
ดูลา
เบิ่ง แม่อันจะเบิ่งอันนี้ข้อยข้อยซื้ออันนี้มานี่ก็ ห้าล้านปลายพุ่นเดะนี่นะ
ป้า ข่อยภูมิใจในตัวเจ้าอีหลี
ก็อันนี้นี่ อันนี้นี่แนวมาประตูนี่ก็ เขาเขาว่าเจ็ดล้านผู้ข้อยก็ได้ซื้อเพื่อเห็นเห็นแก่เอื้อย ก็ซื้อมาเฮ็ด
พี่น้องเบิ่งนำกันน้องออยสร้างเรือนไว้ให้สาวกออยู่อัน อยู่โนนสูงพี่น้องแต่ว่าสาวกอบ่มีโอกาสได้
ข้อยเองเนาะ แล้วก็สิบ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็สิ ขอลาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บกาแฟเพราะว่ากาแฟก็สุกหลายแล้วนี่
แม่น เป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อ
เลยสู้ๆสู้พ่อเผาไอ้เมื่อดำหน้าซอยเอื้อย
จ้า บ๊ายบายเด้อ
บายเก็บกาแฟก่อนพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบาย
บาย
คลิปเบิ่งยากะโทรหาอันน้องออยทางซ้ายเนาะพี่น้องให้เพิ่นรีวิวสวนกาแฟทาง อันทางซ้ายที่อยู่สวนเพิ่นให้ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นแล้วก็มันก็บ่สะดวกปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่ามัน มันอันบ่แจ้งคือแบบเราไปถ่ายเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวกอก็สิขอ ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง คันชื่นชอบคลิปสาวกอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาให้สาวกอแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะ ก็ ต้องขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งที่ให้การติดตามรับชมคลิปหั้นแหละเนาะ ก็โอเคพี่น้องอันนั้นพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเด้อ